An enemy has been defeated.
เอาแล้วนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องของ Solo Channel นะครับผม เกมนี้ได้เล่นเป็น Riktor นะครับ ในตำแหน่ง Dark Slayer นะครับผม จะเปลี่ยนพลังแฝงนิดหน่อยนะครับผม เพื่อให้มันยืนเลนได้นะครับ แล้วก็วิ่งแกงได้เร็วขึ้นด้วยนะครับ จะเน้นเล่นแก๊งมากกว่านะครับผม เคลียร์คลิปล่างเสร็จแล้วก็แก๊งเลนกลาง งัดอีกที ไอเทมชิ้นแรกนะครับ จะออกเป็นรองเท้ากัน CC ก่อนนะครับ ตอนนี้ offlane เราเจอกับคิวกอนนะครับผม ทีแรกว่าจะเอาตัดเลือดมา แต่ก็ไม่ค่อยได้ fight หรอกนะ ผมคิดว่านะ ก็เลยเอาไว้ก่อนดีกว่า เล่นเป็นไอเทมอื่นดีกว่านะครับ เติม fight ลิเลียนามา โอ้ย ลัมเบอร์ก็มาหายแล้ว 3 3 รอ skill 1ครับ ปาด เคลียร์ creep ไปก่อนนะครับ พยายามเคลียร์ creep ก่อนนะครับ รับไม่ทัน ค่อยๆจ่าย skill ไปเรื่อยๆนะครับ เราไม่ใช่ตัวยืนบวกกับคิวกอสอยู่แล้วนะครับ พยายามตัด creep ให้ได้ก่อน แล้วก็จะได้ขึ้นไป gank เลนกลางนะครับผม ตอนนี้เล่นโซโล่นะครับผม solo rank เราจำเป็นที่จะต้องบอกเพื่อนนะครับว่าฮีโร่ฝั่งที่เราอยู่เนี่ยหายไปนะครับศัตรูฝั่งตรงข้ามหายไป เคลียร์ creep ก่อนนะครับ โอ้ดีแลกสวยมาก ตอนนี้ได้รองเท้ากันซีซีมาแล้วนะครับผม ชิ้นต่อไปก็ว่าจะออกเป็นกรอบไฟเลยนะ ช่วยเพื่อนตีก่อน หลังจากได้มังกรเล็กนะครับ ขึ้นไปเติมเลนกลางก่อนนะครับผม เผื่อจะมีไฟนะ แต่ทีมเราก็ไปไล่ฝั่งตรงข้ามเข้าไปลึกเหลือเกินนะ งัดโดนเนี่ย โอ้ ว้าว ว้าว แต่ตาต้าเราโดดอีกแล้วสวยครับ เพื่อนน่าจะบวกได้นะครับ เราไปกันเลนล่างก่อน อย่าลืมนะครับว่า แก๊งได้ก็ต้องกันเลนได้ด้วยเหมือนกันนะครับ และต้องดันคีปด้วยนะครับผม เพื่อนน่าจะไหวอยู่มั้ง อ้าว เรียบร้อย ตาต้านอนไปแล้วหนึ่ง ตามไปครับ ตามขึ้นไปครับ ตามขึ้นไป เผื่อฝั่งตรงข้ามจะโยกลงมานะครับ มันไม่มา เสียจังหวะการแก๊งไปด้วยนะ จริงๆเราไม่ควรจะยืนอยู่เลนล่างนะครับไม่ควรแช่นานเกินไปนะครับผม เพราะว่าศัตรูเนี่ยฝั่งตรงข้ามก็เป็นคิวกอดด้วยนะครับ พอจะมาแก๊งกลางก็เจอลัมเบอร์ เคลียร์ creep ก่อนนะครับ โอ้ไม่คิดว่าลัมเบอร์จะกด ulti นะ ลงไปล่างต่อเลยครับ พยายามบอกเพื่อนบ่อยๆนะครับเนี่ยอันนี้ผมบอกบ่อยมากอะเวลาศัตรูหายนะครับหายวิหนึ่งเนี่ยก็ควรบอกนะครับ ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยหายไปแล้วนะ พยายามเคลียร์ creep ก่อนนะครับผม จะมีตัวไหนมาไหมเนาะ โอเคเคลียร์หมดแล้วนะครับเตรียมขึ้นเลนกลางเลย สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามช่อง Solo Channel ด้วยนะครับ อย่าลืมไปติดตามเพจ Solo Channel Gamer ด้วยนะครับเผื่อจะได้มาเล่นด้วยกันนะครับผม จะ stream ทุกวันอังคารนะครับถ้ามีโอกาสก็อาจจะได้เล่นด้วยกันนะ และเข้ามาพูดคุยเข้ามาทักทายกันได้นะครับซาต้าเราเปิดแล้ว ulti ล้วงเข้าไป สวยเพื่อน รับ damage ไปเต็มๆเลยนะซาต้าเนี่ยเขากระโดดมานะครับ ulti ล้วงเข้ามาเนี่ยเขาไม่โดนป้อมตีอยู่แล้วนะครับ เราแค่ไปรับหลังจาก ที่ซาต้าลงจาก ulti มานะครับ เดี๋ยวเรากลับไปกันเลนล่างก่อนนะครับ ลิเลน่าเขามาดัน creep ไว้แล้ว ข้างบนเราก็โดนนะครับ ซาต้า ซาต้าเข้มจัดเลยเนี่ย เกมนี้ไม่น่าจะมีแบบ คลิปที่มันเด็ดๆสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า มันไม่ค่อยบวกกันนะ เหมือนฝั่งตรงข้ามเซนเทียเขาจะหลุดไปด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าหลุดหรือว่าไม่เล่นนะครับ นะคิวกอสมา ใจเย็นๆนะครับฝั่งตรงข้ามเขาไม่ค่อยมี damage ที่ไล่เราได้นะครับไม่ค่อยมี skill ที่จ่ายไล่เราได้ เมื่อกี้ <laughs> กะจะกด ulti แล้วก็ flicker เข้าไปงัดลิเลียนานะครับผม แต่พอ flicker ไปแล้วเนี่ย skill หนึ่งมันไปล็อกไอ้ creep แทนนะครับ คาเฟนี่เราลงมาล่างแล้วนะครับเราขึ้นไปกันป้อมบนเลย เพราะว่าป้อมบนฝั่งตรงข้ามนี่แตกไปแล้วนะครับ เคลียร์ creep ไปก่อนนะครับ5 นาทีเพิ่งจะได้ก่อไฟ ไอเทมช้ามาก ไอตรง L เนี่ยนะครับไอตรงเหลี่ยมระหว่าง ตัวหัก L เนี่ยครับ มันมองเห็นได้นะเผื่อบางคนไม่รู้นะครับผม ฝั่งศัตรูเนี่ยมันจะมีเสี้ยววิหนึ่งที่มันจะ ไอตัวลูกตาที่ว่าแอบอยู่ในพุ่มเนี่ยมันจะหลุดออกมานะครับแล้วฝั่งตรงข้ามมันจะเห็นนะ เคลียร์ creep ไปก่อนนะครับ มันเล่น ulti เลย มา ulti มาก็ ulti กลับ อายาเตะ วิ่งแล้ววิ่งแล้วไม่อยู่แล้วครับ เพื่อนเราก็ไปเล่นขวาเรียบร้อยนะ เราแยกดันได้นะครับผม เป็นตัว offlane นะครับ ก็พยายามดัน creep แล้วก็ดันป้อมไปด้วยนะครับ gank ได้นะครับ แต่ต้อง gank ให้เป็นจังหวะ ว่าจังหวะนั้นเราควรไปเติมไฟหรือเปล่านะครับ ถ้าอย่างเพื่อนเขาเอาไหวเนี่ย เราก็มาดัน creep lane ที่เราอยู่นะครับ เห็นไฮยาเตะจะตายแล้วฮิวนะ เหมือนเพื่อนจะ fight นะครับ โอ้ยคาเฟนี่โดน กด skill 2กันก่อนนะครับ ตามด้วย ulti แล้วงัดขึ้นไป สวย ได้คิวก้อนมาตัวหนึ่งนะครับ เพิ่งจะได้ kill หมายถึง ไอริกเตอร์นะ เพิ่งจะได้ kill ไฮยาเตะ ก็ว่าอยู่อะไรแวบๆขึ้นมาอยู่นะครับ รอดูครับ เผื่อล้วงได้ เห็นลัมเบอร์เลือดน้อยก็นะ จะเอาก็แบบว่ากระไรอยู่นะครับผม จะเอา carry ยังง่ายกว่าฆ่าลัมเบอร์ที่เลือดเท่านั้นอีกนะ ไปรอเติมไฟนะครับ ว้าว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 แล้วก็หลบ ขึ้นไปเคลียร์บนต่อนะครับ พยายามเช็ค map เรื่อยๆนะครับผม เคลียร์ creep ไปก่อน โอ้ซาต้าเราได้ไปอีกแล้วอะ ซาต้าฝั่งเรานี่เข้มจริงๆนะ เราเลยเล่นง่ายไปด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็ได้ ไอเทมชิ้นที่3มาแล้วนะครับ Broken Spear เดี๋ยวเรารอดัก ฝั่งตรงข้ามนะครับ เหมือนเห็นซิเนเทียอยู่ตรงนั้นเมื่อกี้นะ เพื่อนเข้าไปแล้ว ปาดเข้าไปตีป้อม เอ้า คีบไม่เข้า รอช่วยเพื่อนครับ ควรเข้าไปเนี่ย ดูเชิงไว้ครับ ดูเชิงไว้ ให้เพื่อนเราตอดเอาไว้ก่อนนะครับ เอานึกว่ามันเปลี่ยนธาตุเป็นอยู่ในพุ่มนะครับ จะได้งัด เอาซิเนเทีย วิ่งวิ่งวิ่ง กะว่าเข้าพุ่มจะรองัดนะครับ มันดันตายซะก่อน เช็คเช็ค เหมือนจะมีตัวอะไรอยู่นะ จ๊ะเอ๋ออกครับ ออกเลยครับ ออกเดี๋ยวนี้เลยครับ กด skill 2กันก่อนครับ
Enemy has been defeated.
ซาต้าเรานี่สุดจัดจริงๆ โดดแต่ละทีนี่บินขึ้นตลอดเลยนะ เกือบจะซวยแล้วเมื่อกี้ <laughs> กะว่าจะไปตัดเลสนะครับ เห็นตรง minimap ว่าไอตัวจุดที่มันเป็นจุด mark ของเลสนะครับ มันอยู่ ก็ว่าทำไมมันหายไปไหนวะ คิวกอสอยู่นี่เอง คอยเติมไฟครับ คอยเติม โอเค ใกล้จะเข้าป้อมในแล้ว เอาป้อมก่อน ปาดไล่มันออกไป ซาต้าบินอีกแล้วว่ะ ปาดหน่อย ได้แล้วเว้ย ได้อีกตัวแล้วเว้ย วิ่ง ซิเนเทีย จบได้แล้ว จบได้แล้ว ไม่ค่อยได้มีประโยชน์อะไรเลยนะครับเนี่ย เล่นริกเตอร์ตาเนี้ย เพื่อนเรานี่เอาอยู่มากเลยนะ เหมือนซินิเทียเขาจะหลุดหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เห็นหายไปตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ เพิ่งกลับมานี่เอง ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการเล่นริกเตอร์ เป็นตาที่ทีมเราแบกนะครับ ไม่ใช่เราแบกทีมนะ โอเคนะครับ ยังไงถ้าเพื่อนๆชื่นชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามเพจ Solo Channel Gamer ด้วยนะครับ เผื่อจะได้มาเล่นด้วยกันนะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ บาย